สวัสดีครับ ผู้ใดมาเล่นน้ำเฮาเนาะ
หลังจากที่เราไปนาลุงนะคะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ดำก็ตามเรามานะ
ครับ <laughs>
โอ้ย
ใครมาหาใครมาเยี่ยมลูก
นี่ต้นแมน
อ๋อนี่เหมือนลุงดำเลยเนี่ย
ต้นแมน
นะ
ต้นแมน
อันนี้ก็มีตามทะเลนะครับผมมามาสู่พี่ดำกินเนาะ
เปิดไฟออกมาตรง
แมน
นะครับแล้วก็ปิ้งไก่ปิ้งไก่ไปใส่แล้ว
นี้ เปิดไฟ เปิด
ตาม
ปิ้งไก่
ไฟ
ไปใส่แล้วป่ะเนี่ย
ปิ้งปิ้งไก่มุกตาไปเก็บแล้ว
เปิดไฟ เปิดไฟแล้วออกมา
มี มีฮอตเก็บเป็นมุกตาในตู้เย็น
ว่า
ก็สร้างดอกเดี๋ยวผมก็อิ่มแล้ว เก็บรถไม่ต้องออกมาหรอก
อันนี้เราลืมทำคลิปนะคะ เพราะว่า
แม่เห็นไฟ
อืม
อ่ะ
พี่ดำกินจะอิ่มแล้ว
เห็นไฟ
ครับครับลูก
เห็นไฟอ่ะ
เออ ให้เบิ่งไฟ
ค่าค่า
โอ้ยจะแม่นเพิ่นกวนพ่อเพิ่นได้ดอก
ค่าตะคุยกันนะลืมนะ
ก็อยากให้อัน ชายให้เพิ่นนั่นแหละเนาะ
ที่ที่ที่แรกนึกว่าลุงดำจำมุกตาพาเพื่อนบ่ได้
จำได้ใช่ไหม
ต้องมันอีหยัง พาเพิ่นพา
เอาที่แรกทักทักไปในไลฟ์สดเนาะทักไปในไลฟ์สดอันมุกตาพาเพลินเกาหัวเนาะพี่ดำเนาะ
ผมก็เลียวเบิ่งอยู่ผมก็เลียวเบิ่งอยู่แล้วห้อยว่า
เห็นแต่พี่เดาเกาหัวอ๋อจำเขาบ่ได้ละตัวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลยอ่า เอาเข่านะเอาเอากับเอาเอาส้มตำนะครับผมส้มตำแล้วก็ไก่ย่างไปฝากพี่ๆยูทูบเบอร์ที่นา
อ่า มุกตามุกตามุกตา
ก็เลยไปเจอกับพี่ดำเนาะนะครับ
ก็คุ้นๆอยู่เลยครับ
ได้ด้วย
พี่ดำก็เลยมาเล่นน้ำนะครับผมมานั่งกินข้าวน้ำ
มันยังอึ้งอึ้งอยู่ผมก็เลย
ก็ตอนนี้ก็เริ่มสุขภาพแข็งแรงแล้ว กินหลายกว่าเราอีก
โอ้ย กินข้าวก็แซ่บ
กินข้าวก็แซ่บมันว่าพี่ดำ
อืม คุยนำ เอฟ ซี กับม่วน
อีหยังก็
ไปดูกัน
คุยคุยนำ เอฟ ซี กับม่วน
คุยน้ำเมซี่ก็ม่วน
เมื่อวานเห็นไปนั่งไล่สดอยู่เกาะกลางถนน
ยูสึเลยเหรอ
อยู่บ้านสามแยกบนบุญนั่นแหละเรื่องจริงวะโอ้ยเจ้าก็บยานเนาะ
มุกตาคิดถึงลุงดำไหม นะ
ตาจำได้ไหมจำได้
มุกตาจำได้ มุกตาจำได้
ต้นไม้แอบรู้เลย
สุขภาพพี่ดำก็ดีขึ้นแล้วนะครับ
อ่า
ดดีขึ้นเหลือเหลือไปหาหมออีกรอบนึงป่ะพี่
ครับเหลืออีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพราะว่า
อ่า
สภาพร่างกายมันรอรอมันเข้าที่
อ่า
ครับ
เข้ากลับให้ให้เลือดมันแบบว่าไหลเวียนให้นั่นก่อนเพราะว่า
อ่า
อ่า
เพราะว่า
เพราะว่าฟอกเลือดใหม่
อ่า
แม่นบ่
มันบ่แม่นไอ้ฟอกฟอกฟอกไตนะสองเทื่อ
บ่ บ่ได้ฟอก โอ
ฟอกไตส้องเทื่อ
สองเทื่อแต่ว่าจากหันแล้วก็ถอดสายฟอกตรงฟอกไต
พี่จะได้ใส่อันนั้นบ่
ใส่
มันใส่อิหยังเขาแย่เข้าตั้งแต่หูดังนี่
โมเมน
บ่แม่น จนบัดบัดบัดแล้วแหละมันบ่แม่นหยัง
โมเมน โมเมนหูดัง
นี่บัดแล้วแหละเขาเขาเสียบเข้านี่
เขาใส่ใจ
อันเสียบใส่ปากแม่มีบ่ ท่อช่วยหายใจเนี่ยทางปากมีบ่
มันก็มีอยู่ครับผมก็เอากลุ่มออก
มันมา
อ๋อ ทรมานเนาะ
มาแล้วบางทีนึกสิตายเขาบางทีเนี่ยออกรถ
เรามาเล่าจาก
หมอเนี่ย
อันอันอันนี้คือประสบการณ์จริงเนาะนะครับผม
ผม
ชีวิตผ่านความตายมา
หลังความตายเหรอพี่ดำ
เราต้องฟังไว้นะคะ
มันมันบ่แม่นมันคือฝัน
มันมันคือฝันมันบ่พี่ดำ
ฝันฝันแต่ว่ามันบ่บ่คือเรื่องจริงเลย มันมันมันเป็นมันเป็นไปได้ยังไงผมผมก็ยังงงอยู่
ฝันเรื่องจริง อย่าไปตากฝน
เพราะว่า มีอาจารย์หมอน่ะลงมาซี่เพราะว่าผม
แม่กูจิ
ฟอกไตเอียงไอ้เรียบร้อยแล้ว
อ่า
พอแล้วนะไอ้อันนี้อาจารย์ของหมออีกทีหนึ่งนะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดไอ้วิจัยการฟอกไตแต่ว่ามันมันสำเร็จแล้วแต่ว่าเพิ่นมาสร้างอยู่ใกล้โรงพยาบาลในศูนย์สกลน่ะ
อ่า ครับ
อืม
มันสิเป็นร่องบ่ทีนี้คล้ายๆแบบว่าทิ่มเตียงผมลงมาแหละรอดคือกันกับอุโมงค์นี่นะ
อันนี้คือฝันฝันมาเนี่ย
มันก็บ่รู้คือกันจักวันจักอีหยังล่ะ
อ๋อ เออ
ไม่รู้ก็คือตอนนั้นจำไม่ได้
ผมผมก็บ่รู้แต่ว่าแต่ว่ามาแล้วสว่านมาแล้วมาเจาะอัน
อ๋อ ตะวัน
จักสว่านจักอีหยังแล้วมาเจาะอันนี้ผมแหละ จักเสียบอีหยังเข้าแหละ
เออ
มันมา
มันที่จริงแล้วมัน
ตอนนี้มีตอนนี้มีรอยปะ
มันเป็นสายฟอกไตอะนะ
ตอนตอนนี้มีรอยไหมคะตอนนี้มีรอยไหม
อ๋อ
ก็
ใช่ครับพี่ดำเบิ่งนะ
ก็
ขออนุญาตไหม
ก็ก็น่าก็ก็ก็น่าจะมีนะนี่นี่นี่แถวแถวนี้นี่ประมาณนี้
ขออนุญาตเบิ่งนะ
นี่เห็นไหมนี่
เออฟังนี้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 
นี่ นี่ตรงนี้แล้ว
นี่นี่พี่ดำตรงนี้
ผ่าน ผ่านเส้นเลือดไอเส้นเลือดใหญ่ของหัวใจน่ะ ที่ว่าตอนตอนที่ไปถอดออกนะ
อ่า
ครับ
แล้วแล้วดึงออกมาแล้วก็โอ้วะ
เออ
แล้วก็คุณคุณหมอเขาก็
เจ็บบ่
เจ็บอะนะ
เอาเอามือนะต้องเอามือนี้ เน้นค้ำคอเฮาว่าซั่น
เออ
มันมา
เน้นเน้นเพราะเพราะว่าบ่แม่นหยังมันเส้นเลือดใหญ่
ตอนตอนที่ถอดออกมันบ่
เอาสิฟอกไตขึ้นมาเนี่ย
บ่ถอดออกแล้ว
ถอด
อ๋อถอดแล้ว
ถอดอันนี้คือตอนถอด
เพราะว่าเพราะว่าหมอมาตรวจแล้ว ใส่หัวปัดปัด
อ่า
มันบ่แม่นหยังเหลียวเบิ่งหน้าพร้อมมันนะ ก็น่าละ
เดี๋ยวมึงนะคือแบบ
ไอ้ ตับ แข็ง
เออ
ตับแข็งพร้อมบ่
ก็ก็ไม่ไม่
ไม่ไม่ได้กินเหล้ากันตับแข็ง
เอาก็ตับแข็ง
บ่
<laughs> ตับแข็งทั้งไอ้ไตวายก็เลยเอ้ยเฮ้ยกลับฟื้นตัวได้ยังไงวะ
อ่า
เออ
แบบหมองงว่าต่อไป
โอ้มันเพราะว่าใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษก็มีไอ้
นี่แหละ
คุณหมอไม่ยิ่งเนี่ยมาไอ้เพราะว่าฝึกงานนะ
อ่า
เออก็คุยปั๊บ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 คุยศัพท์อังกฤษตัวแล้วก็เก่งบ่แม่นจังได
ครับ
มาแล้วเออ เออเดี๋ยวของคุณนี่ ไอ้ไตกับตับนี่ฟื้นตัวแล้วนะเพราะว่า
อ่า
อ่า
เอา
งง
ไอ้
จนหมองงแม่นว่า
เขาเขา
งงแมน
คุณหมอก็
มันเป็นจะขึ้นเร็วน่ะ
อ่ะอ่ะอันนี้มันแล้วแต่สุขภาพของไผของมันเด้
มันบ่ มันมัน
แมน
แล้วก็อ่าแล้วแต่อ่าร่างกาย
ผม
อ่า
แม่นบ่พี่ดำแล้ว
ผมก็บ่บ่บ่รู้คือกันเขาเจ้าก็เสียบแล้วเสียบอีกอยู่
อ่า แมน
ดูดเลือดอยู่ตลอดเวลาอยู่ตีตับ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 ผมว่าก็โอ้โอ้ยเนาะบ่แล้วเรามาถอดออกเบิดเลยสายยงสายยางอันนั้นมื้อนี่คุณหมอสั่งถอดเลย
อ่า คือกันก็ไม่เอาเลย เอ้ยเอากระจกเสียเสียนมัน
ถอดแล้วอันยังเหลือแต่สายยางคอบ่เดี๋ยวนี้สายยางอันฟอกไตน่ะเขาไว้ซะก่อน
อ่า ครับ
ไปนอนอยู่เฮือน
ครับ
เดี๋ยวอีกสองวันก็กลับบ้านได้นะ
อืม
เดี๋ยวหมอ
มันไม่หยุด
หมอนัดหมอนัดมาอีกหมอนัดมาสองครั้งโอ้ทำไมอยู่ไกลเลย
อ่า แล้วก็ตอนนี้เหลือนัดอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
อ่าแล้วก็จะ
อ่า
อืม
หายค่ะไม่ไม่ได้กินยาไม่มียา
ก็ไม่ได้กินยาเพราะว่าหมามันคาบไปแล้วครับ
เอาโอ้
หมาหมาหมาไอ้ลุงนี้มันคาบไปก็ไม่ได้กินเลย
ย
ขอมาใหม่ขอมาใหม่เนาะนะครับ อันนี้พี่ดำก็มาแชร์ประสบการณ์นะครับผมอ่าอ่าตอนที่ป่วยเนาะนะครับ
ไอ้
แมน
ผม
ชีวิตผ่าน
แต่ว่าแต่ว่ามันก็อยู่แล้วแต่ร่างกายของเราที่มันจะปรับสภาพได้ไหม มันจะฟื้นฟูเร็วไหมเนาะแม่นบ่ล่ะ
แมน แมน แมน
มันก็อันอันนี้กับปาฏิหาริย์
แมน
นะครับผมเพราะว่า
มัน
เพราะว่า
ตอนที่ดูดูดูในไลฟ์สดดูในคลิป
ใช่ ไม่น่ารอด
ดูในคลิปของอ่า
มัน
แม่คำใส
แม่คำใสเนาะโอ
ไม่น่ารอดเลย้
นะครับผม
อัศจรรย์มาก
อันนี้คือเป็นเรื่องมหัศจรรย์เลยแหละ
มันบ่แม่นมันมันคือมันคือฝันอีหลีเลยฮะมันบ่แม่นนะครับผมลืมผมผมเมื่อยผมเมื่อยแฮงหมอให้กินบ่ให้อดข้าวอดน้ำ
อ่า
พระเจ้าให้แต่น้ำเกลือ
ครับ
มันจักมือบัดทีนี้
ครับ
ผมอยู่หั่นโอ้ยอยากกินน้ำก็โอ้ก็ช่างแล้วบดมันสิตายก็ให้มันตายโลดแต่แนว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 ใดก็แม่แม่บ่ต้องอันนั้นดอกแม่พอแล้วเอาผมไอ้เมื่ออยู่งั้นละ
<laughs> อ่า อ่ะ
สิ
พี่ดำ
ครับ
อ่ะ โอเคครับ อ่า เนาะนะครับผมก็พี่ดำมาเล่าประสบการณ์นะครับผม อ่า หลังจากที่ป่วยป่วยหนักเนาะพี่เนาะนะครับ อ่า แล้วก็มานั่งเล่นด้วย มากินข้าว มารับประทานอาหารนะครับผมที่บ้านของน้องมุกตา ตอนนี้น้องมุกตาไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนาะนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ชมคลิปนะครับ คอยให้กำลังใจ อ่า พี่ดำสตอรี่ว่ะนะครับผม
ครับ
อ่า ฝากช่องพี่ดำสตอรี่ด้วยนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับยังไงก็อย่าลืมดันดันช่อง
อ่ะดัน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 
ช่องอะไรของพี่เดย์
อ๋อ มุกตาพาเพลินครับ
มุกมุกตาพาเพลินนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ที่เหล่านางฟ้าและเทวดาทุกท่าน ให้ความกรุณาที่ดันช่องน้องนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ
ครับ ขอบพระคุณนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแข็งแรงกันทุกท่านนะครับผม
อย่าเล่นยี่ดม
สวัสดีครับ